2,000 เอ้ย 20,000 อู้ 20,000 เลยนะ ถือว่าใช้ได้ติด Subspace ครับ ติดควอนตัมนะ นี่ติดอันนี้ ขายได้เท่าไหร่
Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move.
โย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox แบบ Fisch กันอีกแล้ว โอ้โห ขอโทษที่ห่างหายไปนานเนาะ ก็มาละ มาแล้วผมมาแล้ว ก็ขออภัยด้วยเรื่องเมื่อวานที่ไม่ได้ไลฟ์เนาะ พอดีผมมีโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับช่องเนาะ จะมาเดี๋ยวพูดในท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่าคืออะไรเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Roblox Fisch กันว่าเขามีอะไรมาบ้างเนาะ ก็อัปเดตเมื่อวานเนาะผมก็ไปนั่งหาข้อมูลมาหมดแล้วนั่งหาศึกษาข้อมูลมาทั้งเว็บวิกิแล้วก็ดูหลายๆช่องทั้งต่างประเทศและในไทยเนาะ ก็อย่างแรกก็ที่ผมจะพูดถึงก็คือจะมีตัวของ shop นี่ก็สามารถซื้อได้ถ้าใครสนใจนะ นี่ก็จะมีตัวของ ไออ่านไม่ออกสักอย่างvolcanic อะไรสักอย่าง ช่างมันแล้วกันอ่านไม่ออก ก็จะมีตัวของเจ็ตนะฮะราคาก็จะอยู่ที่799 Robux จุดก็จะมีอะไรได้เราจะได้อะไรบ้างก็จะมีได้เจ็ตสกีนะครับเป็นของใหม่เนาะที่อัปเดตใหม่ก็คือ อะไรมันอ่านว่าอะไรนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวอาจจะมีเสียง ใครสักคนมาอันนี้ก็ขึ้นมาจังเลย ก็จะมีตัวของ lantern นะจะเป็นแบบนี้ไปเลยนี่เป็นภูเขาไฟก็จะมีเรือนี้ราคา 2,999 เนาะหรือตีกลมๆก็ 3,000 ไปเลยก็ใครจะซื้อก็ซื้อนะผมไม่ซื้อแล้วกัน แล้วก็จะมีส่วนของ skin เบ็ด สองอันก็จะมีเบ็ดคาร์บอนกับเบ็ดแอตแลนไอ Arctic แล้วก็ Forgotten นะฮะ นี่เบ็ดที่เบ็ด750เนาะก็จะมีพวกอันนี้อีกก็ใครที่สนใจก็จะซื้อผมลืมบอกราคานี้ราคา200แล้วก็700แล้วก็1,200นะ อยู่เป็น limited อันนี้เป็น limited แล้วก็มีส่วนของ bubble นะ bubble ก็จะเป็น ในส่วนของ อันนี้ผมแอบเห็นน่าสนใจอยู่ว่ามันเท่ดี ผมอาจจะ เล็กๆน้อยๆนี่ก็ใช้ได้ดีครับนี่ อันนี้ก็เท่ดีเป็นหัวใจ แต่ผมสนใจอันนี้เนี่ยผมน่าจะเอาอันนี้เดี๋ยวดูไม่รู้ดูไปเรื่อยนะครับ ก็ส่วน game pass ก็ยังไม่มีอะไรแล้วก็ยังเหมือนเดิม ก็ในส่วนของอัปเดตก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตที่เขาจะ ผมค่อยพูดอันนี้ท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวขอดูท้ายคลิปขอพูดอัปเดตอย่างที่มีภูเขาไฟตรงนี้นะเขาออกไปแล้ว แล้วก็จะมีอัปเดต ของวาเลนไทน์ช่วงผมก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่เกมนี้เพราะผม มีโปรเจกต์อย่างที่บอกไปอย่างที่เกริ่นไปนี่ก็จะมีนี้ให้ตกให้ครบเนี่ยตกให้ครบไปเลย ผมตกมา100 กว่านี่ แล้วก็ตกให้ครบเนาะใครที่มาตกก็จะได้ไปโอเค ผมจะพาไปดูสถานที่อัปเดตใหม่กัน ส่วนสถานที่อัปเดตใหม่ก็จะ เป็นในส่วนของเกาะ Lost Bay ที่อัปเดตภูเขาไฟ โอเค นี่เราจะเห็นบ่อมันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่บ่อเหมือนเป็นลาวา ถ้าที่ผมดูมันสามารถโดดลงไปได้นะ <laughs> สามารถดีเราสามารถตกได้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีส่วนของกิจกรรมอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่คือบ่อหน้าตาของเกาะใหม่เนาะนี่เกาะใหม่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ก็แค่อัปเดตว่าเป็นภูเขาไฟเนาะก็จะมีส่วนของปลา limited เพิ่มเข้ามา ตกได้ที่ บ่อนี้เลย เนี่ยชื่อว่า น่าจะชื่อว่า แป๊บนึงนะน่าจะเป็นอันนี้เออน่าจะอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะอันนี้ ก็ตกให้ตกไปเลยมันเป็นบ่อ limited แล้วก็ตกตรงนี้ได้เลยนี่ ตกไปเลยนี่ ตกไปเลยผมตกให้ดู ได้มาแล้วนี่ผมตกได้แล้วนี่เราก็ตกตรงนี้ได้เลย <coughs> ตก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 ไปเลยนี่ ตกตก จึ๊บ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 นี่ เป็นไงแล้วก็จะมีตรงนี้เนาะอัปเดตก็จะมีแค่นี้น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ตกให้ดูแล้วกันว่ามีได้อะไรบ้างเนาะนี่ก็จะมีได้ กลายพันธุ์ อะไรอะไรมันจะไม่ใช่กลายพันธุ์เป็นปลาชนิดใหม่เป็นปลา limited เราสามารถตกได้ที่นี่เลยก็ตกเรื่อยๆครับนี่ตกได้เรื่อยๆ ก็ส่วนของราคานี้ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่เห็นหลายคนบอกว่าแพงแพงนี่หน้าตานี่ก็จะตก ผมว่าจะตกมาให้ครบเลยดีกว่าไป <coughs> ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมมาตก แบบว่าตกไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะนานเกินเนาะผมจะมาสรุปอัปเดตเฉยๆอยู่ไหนนะนี่อันนี้ก็จะตกนะตกได้วันนี้ผมขาด3ตัวเดี๋ยวก็มาตกที่เหลือแล้วกันผมจะมาตกที่เหลือแล้วกัน แต่ที่เหลือมันมานั่งตกเองแล้วก็ส่วนที่ผมบอกว่าให้เอ้ย <laughs> มันจะมีอีเวนต์นะฮะอีเวนต์ตรงเรือด้านซ้ายนี้นะฮะนี่อีเวนต์ตรงนี้นะฮะ อีเวนต์ตรงนี้นะฮะก็เราสามารถนี่เราเดินลงมาได้เลยนี่เราไม่ต้องกลัวก็เราสามารถคุยกับเขานะฮะเราให้คุยกับเขา คุย อ้าวคุยสิ อ้าวเราต้องมีปลาก่อนนี่เราต้องเอามีปลาเนี้ยปลานี้นะฮะบ่อเนี้ยแล้วก็คุยกับเขามั้งอ้าวผมคุยกับเขาไม่ได้ อ้าวช่างอ้าว เอาคุยไม่ได้ผมว่าจะบอกง่ายๆก็คือ ให้เราคุยกับไอ้ลุงคนนี้นะ ตรงที่อีเวนต์เราจะได้เรือที่เรายืนอยู่บนนี้เลยนี่เราจะได้เรือนี้เลยแต่ตอนนี้ผมคุยไม่ได้ มัน bug นะผมยังไม่ได้ทำด้วยก็ช่างมันไม่เป็นไรเราก็สามารถได้เรือที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้สำหรับอีเวนต์ใหม่ <coughs> อีเวนต์ใหม่ก็มีประมาณนี้อัปเดตใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับคงไม่มีอะไรเพิ่มละ เดี๋ยวเราลองดูแป๊บหนึ่งเผื่อมีกล่อง skin กล่อง skin ก็หน้าตายังเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเคยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็ยังมีหน้าตาเหมือนเดิม มาผมว่าผมจะมาเก็บอันนี้ให้ครบเลย โดนบ่อลาวาอีกแล้ว <laughs> เราดูกันว่าปลานี่ตัวนี้นะฮะเราจะขายได้สักเท่าไหร่เป็น limited นะผมจะลองทดสอบสองตัวนี้แล้วกันน่าจะ rare สุดละ ตัวนี้ ประมาณนี้แล้วกันมีAncient โอ้ ผมมีแบบว่าธรรมดาแล้วก็ติด กลายพันธุ์ด้วยนี่หว่า งั้นเอาแบบว่าต้องไปปลา limited อ่ะเดี๋ยวก็ตกได้เรื่อยๆแล้วสำหรับผมนะผมขายเลยดีกว่า ขายได้ราคา อ้าวอ๋อเผลอไปกดขายทั้งกระเป๋าก็งง จึ๊บ 2,000 เอ้ย 20,000 อู้ 20,000เลยนะ ถือว่าใช้ได้ติด subspace ครับติดควอนตัมนะนี่ติดอันนี้ ขายได้เท่าไหร่ 100,000 100,000 <laughs> นะครับทุกคนก็สามารถขายได้100,000เนาะใครที่มี buff ควอนตัมอันนี้เนาะสำหรับ enchant หิน enchant ใหม่เนาะก็สามารถมาตกได้แบบชิวๆเลยแล้วกัน100,000เนาะ โอ้ตอนแรกนึกว่าจะ <coughs> ถูกๆนะปลาอีเวนต์ส่วนใหญ่ขายได้ถูกๆก็จะมีอัปเดตประมาณนี้เนาะกับอัปเดตใหม่ก็เราสามารถไปตกได้เต็มที่เลยส่วน ใครติดปัญหาอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะผมจะมาตอบให้แล้วกันเนาะว่าอะไรยังไงอะไรยังไงเนาะ ก็ช่วงท้ายคลิปก็จะมา spoil อัปเดตใหม่แล้วกันผมลืมบอกว่าจะมีอันนี้ด้วยมันปรับใหม่เนาะก็เกี่ยวกับตัวเจ้าของ Love Storm กลายเป็น secret แล้วมั้งผมเห็นหลายคนบอกว่าเขากลายเป็น secret ไปแล้ว Love Storm นะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์เกิดเรื่อยๆถ้าจำไม่ผิดนะเห็นหลายคนบอกว่า Love Storm มันจะกลายเป็น secret ไปแล้ว นี่เนี่ย Love Storm เขาจะกลายเป็น secret ไปแล้วนะครับเราก็มา แต่ก็จะมีอีเวนต์เกิดนะก็รอส่วนแต่ถ้าถามว่าจะเกิดตอนไหนก็รอจนกว่าจะเกิดแล้วกันเนาะก็จะมีเกิดมาก็รอจนกว่าจะเกิดแล้วกัน ก็ประมาณนี้จะมีอีเวนต์ ประมาณนี้นี่จะมี Love Storm เนาะแต่ก็ขายก็ได้ครับหรือจะเก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยก็จะมา spoil อัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอัปเดตหน้านี่ก็จะมีนี่เริ่มจะมีอะไรอย่างนี้งอกขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่ ตามที่เห็นเลยครับนี่ เริ่มจะมีอะไรงอกขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่ เริ่มมีอะไรงอกขึ้นมา เริ่มมีอะไรแบบงอกขึ้นมาแล้ว spoil อัปเดตใหญ่นะวันที่ 22เนาะอาทิตย์หน้านี้เดี๋ยวก็จะเจอกันภายในวันเสาร์ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่อัปเดตใหญ่อัปเดตใหญ่ นี่เลยนี่เลย ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ก็ส่วนที่ผมหายไปนานก็ขออภัยด้วยแล้วกันพอดีผมมีโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆแล้วกันกับการทำ <coughs> ของช่องนี้แล้วกันนะว่าทีๆจะทำโปรเจกต์หลายๆอย่างเนาะก็จะมีวางแผนไว้มีโปรเจกต์อะไรเนาะก็เดี๋ยวก็จะรอดูคลิปในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าทำไมบางทีคลิป ผมยังไม่ค่อยลงหรือว่าอะไรไงเนาะก็ขออภัยด้วยที่ยังไม่ได้ลงคลิปหรือว่ายังไม่เปลี่ยนเกมเป็นเกมอื่นสักทีนอกจาก map Fisch เนาะ Roblox ผมก็จะมี map อื่นมาแล้วผมตอนนี้ผมเริ่มทำเริ่มหาข้อมูล map อื่นแล้วพอดีผมจะลองทำ map ที่ผมเคยเล่นในสมัยก่อนนะว่าเรามาทำนั่งหาข้อมูลอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีในเกมอื่นนะแล้วเห็นหลาย ๆ คนอยากให้เห็นมีน้องคนนึงพิมพ์มาบอกผมว่าอยากให้ผมกลับไปเล่น Minecraft ผมก็ใจหนึ่งนะฮะก็อีกใจหนึ่งก็กลับไปเล่นอยู่แล้วครับ แต่ก็ผมเล่นปกติผมก็นั่งเล่นชิวๆคนเดียวอยู่แล้วก็ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นผมก็เข้าไปนั่ง ทดสอบ mod นั่งสร้าง mod อะไรไม่ได้นั่งสร้าง mod นั่งสร้างอะไรไปเรื่อยแล้วก็ทดสอบ resource pack ตัวเองเนาะก็เดี๋ยวว่าจะมานั่งให้ทุกคนดูกัน ส่วนของเกมนี้ก็จะมีอัปเดตแบบไอ้มีเล่นประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วย แล้วก็ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ก็เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับผม see you นะครับ เจอกันนะทุกคน ขอให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบาย